เอนโซ มาเรสกา กุนซือเชลซียอมรับว่าทีมยังขาดความเข้าใจในหลาย ๆ ด้าน หลังพ่ายให้กับกลาสโกว์เซลติก สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ในเกมปรีซีซั่นนัดที่ สอง ติดต่อกัน มาเรสกากล่าวว่าแม้ผลการแข่งขันจะสำคัญ แต่ก็ต้องวิเคราะห์ภาพเกมโดยรวมด้วย เกมนี้ทีมทำได้ดีกว่าเกมเสมอเร็กแฮม สอง ประตูต่อ สอง และเห็นได้ชัดถึงโอกาสในการสร้างเกมครึ่งแรกและครึ่งหลัง ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทีมยังคงต้องพัฒนาในเรื่องของการ off the ball การปรับปรุงเรื่องของการเล่นสั้นและการเล่นยาว ทีมเรายังคงงุนงงทั้งเวลา off the ball และ on the ball ซึ่งเป็นเรื่องปกติในช่วงเวลาปรีซีซั่นแบบนี้ ผมพยายามทดลองสิ่งใหม่ๆ แต่แน่นอนว่าถ้าพวกเราซ้อมได้ดีและมีการแข่งปรีซีซั่นที่มากกว่านี้ พวกเราจะพร้อมกว่านี้แน่นอน เอาจริงๆ ผมเน้นย้ำในเรื่องความสำคัญของการ off the ball นะ โดยเฉพาะการเช็คล้ำหน้า และการรักษาแนวรับในแนวสูง ผมพยายามทำให้ทีมเล่นด้วยความผ่อนคลายและไม่กดดัน แต่เกมนี้พวกเราทำได้แย่ ผมเชื่อว่าหลังจากผ่านการฝึกซ้อมและการลงสนามมากกว่านี้ ทีมจะมีความเข้าขาและมีความเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แม้จะมีความพ่ายแพ้ แต่ผมยังมองโลกในแง่ดีว่าทีมจะสามารถพัฒนาไปต่อได้ และสำหรับผมแมตช์นี้มีความสำคัญ เพราะมันเป็นตัวบ่งบอกว่าซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้ พวกเราพร้อมมากน้อยแค่ไหน แฟนๆเชลซีหรือแฟนๆทีมอื่น คิดว่ามาเรสกาจะพาเชลซีจบท็อปโฟร์ได้หรือเปล่าครับ หรือเชลซีจะเสริมทัพเพิ่มเติมในตำแหน่งไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ